ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ในวันที่ไม่มีอ้าย แต่ก็ยังมีตายอรทัยอยู่เด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ จ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ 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 ขอบคุณค่ะ ฟ้าเอ๋ยนี่ไว้ เฮ็ดหยัง ถ้าอ้ายบ่นั่งเบิ่งดาวนำกัน บ่มีก็ได้ ปากซอยตรงนั้น หากอ้ายลืมวันเคยเที่ยวร่วมทาง นี้ไว้ เฮ็ดหยังถนน หากอ้ายบ่สน มาเดินเคียงข้าง เมื่ออ้ายเลือกคนผู้มาทีหลัง โลกนี้ทุกอย่าง เหมือนสิ้นความหมาย เอาท่อนต่อไปนะคะ ทุกคนต้องช่วยต่ายดังๆด้วยนะคะ หากบ่มี ใจเหงา
ได้ทุกคน
ชีวิต สิ้นแรงใจ หากอ้ายไม่มี ยังเคียงลง น้องคงฮักใครบ่ได้ ตราบที่ ทุกลมหายใจ คือทอแต่อายนั้น ตราบที่ ทุกลมหายใจ คือทอแต่อาย นั้น อ่าปรบมือให้ตัวเองดังๆด้วย โอ้ย
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
ยัง
แสดงที่วัดไร่ขิงมีนกหวีดขายเยอะ เพราะว่าร้านเยอะมากเลย
เนาะ
มีของกินเยอะมากครับพี่ต่ายได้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 
เออ มองไปเนี่ยร้านนกหวีดเพียบเลย
ใช่ไหม ใช่ ได้กินอะไรยัง ได้กินอะไรยังผมร้าน
ค่ะ
ขายของกินเยอะมากเลย
ใช่ค่ะกินอะไรมาคะ ยังไม่ได้กินเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ พลังเยอะขนาดนี้พี่ต่ายถือไม้นะเสียงยังไม่แหลมขนาดนั้นเลย เออนี่นี่มาแบบสดๆเลยนะคะ
แหลมเลยเหรอแหลม แหลมเลยเหรอ
ขอบคุณนะคะโอ้โหวันนี้
ครับ
วันนี้ขึ้นมาสี่ห้าเพลงนะอาจารย์รางวัลเยอะมาก
ครับ แล้วฮะ
รางวัลหน้าเวทีเยอะมากนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ ไม่ค่อยถึงแถวข้างหลังเลยฮะวันนี้เนี่ยเชิงเชิงเลย
ขอบคุณนะคะ มันอยู่ข้างหลังอะเนาะอยู่ข้างหลังเนาะก็
เออใช่
อืม มันก็ตรงๆอะเนาะอาจารย์เนาะอยู่ข้างหลัง
เออลองลองขยับวงลงไปอีกชั้นหนึ่งดีไหมมันจะ
และหมายถึงนักร้องไปร้องอยู่นู่นเหรอคะ
อ่า
นักร้องไม่ได้เล่นดนตรีอะเดินลงมาได้
เออใช่ไหมโห
ย้ายก็ได้นะย้ายก็ได้แต่หนูก็ไม่ซีเรียส
นั่นไงนั่นไง
อืม
ดูดูเออดูน้ำเสียงเหมือนเหมือนเหมือนคนโกรธ
นู่นให้ยืนอยู่นู่นก็เดินมาได้ เออ
น้ำเสียงน้ำเสียงไม่ค่อยใช่นะ
ทำไมต้องเสียงสามเสียงสี่ด้วยเนี่ยเออ
ดูไม่ซีเรียสดูไม่ซีเรียส
เดี๋ยวอาจารย์แบบเสียงสามเสียงสี่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวรางวัลจะมาถึงเอง
ครับ ลมมาแล้วฮะลมมาแล้วไม่ร้อน
ใช่จะโอ้วันนี้อากาศดีมากอากาศดีมากๆนะคะอาจจะร้อนอบอ้าวอยู่แต่ว่าก็มีข้อดีเนาะลมตลอดเวลาให้ทีมงานเราได้
มา ครับ
หายใจหายคอได้คล่องนิดนึง